แต่แก้เนี่ยแก้เพื่อให้เอามากลั่นแกล้งกันทางการเมือง เด็กไปทำโพลเรื่องงบประมาณสถาบันเป็นเรื่องรัฐบาลไม่ใช่เรื่องสถาบัน เด็กติดคุก
เขาไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอกครับเขาไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอก
ทำให้ถูกต้อง อ้าวพี่ลองถามคนที่นี่
เด็กติดเต็มเลย
พี่ลองถามคนที่นี่กลั่นแกล้งหรือเปล่า
เด็กติดเต็มเลยคุณรู้จริงไหม
กลั่นแกล้งหรือเปล่า
ไปด่าเขาหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ากลั่นแกล้งทำไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นการลบหลู่จริงยังมีกฎหมายที่คุ้มครองประมุขอยู่พี่โอเคไหมแบบนี้ โอเคไหมโอเคไหม
คือยังไงผมก็ไม่โอเค
ไม่โอเคแล้วคุยจบมาเจอกัน
ถ้าไม่โอเคก็
คุยไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลยสถาบันพระมหากษัตริย์นะอยู่มานานแล้ว
ไม่เป็นไรก็ให้อยู่ไปไม่เป็นไร
อยู่มานานแล้ว อยู่ก่อนพวกคุณจะเกิดด้วยซ้ำไป
ไม่ต้องคุย
ผมถามว่าพวกคุณทำความดีความงามเท่าพระมหากษัตริย์ไหม
อ่ะพี่มา
มีไหม
อ่ะพูดดิท่านทำอะไรบ้าง
อ้าวอาทิตย์เจริญมาทุกวันเนี่ยอยู่มาทุกวันเนี่ย
อ่ะพี่พูดมีอะไรบ้าง
เอามีอะไรมีประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้อะไร
แล้วประเทศไทยอยู่มาทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทหารที่ไปล้มตายไหม
เอ้าการสู้รบมันก็มีการล้มตายทั้งนั้นแหละ
ทหาร เอ้าทหารที่ไปล้มตายเป็นไพร่หรือเป็นเจ้า
มันก็มีทั้งไพ่มีทั้งเจ้านั่นแหละ
แล้วเจ้าตายไหมแล้วไพร่ตายกี่คน
แล้วสมเด็จพระนเรศวรที่จะตายไหมล่ะ
แล้วทหารราบที่ตายไปไพร่ที่ตายไปตายกี่คน
พระองค์ดำตายไหมพระเจ้าตากสินตายไหม
พระองค์ดำตายเพราะว่าป่วย
พระเจ้าภูมิพลตาย
ไม่เกี่ยวกันทุกคนก็ต้องตายหมดแล้ว
นั่นแหละต้องตายนั่นแหละแต่ท่านทำดีมาแต่ สมัยโบราณแล้วและพวกคุณน่ะเกิดเมื่อวันซืนทำไมถึงมาคิด
เอานะ พูดนะ
ล้มล้างสถาบัน
ประเทศนี้มีชาติอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าไพร่ที่ล้มตายเพื่อปกป้องประเทศตายกันไปกี่ร้อยกี่พันคนเป็นไพร่ทั้งนั้น
ฮะ อะไรอเมริกามีไพ่ไหมถามดิ มันมีทาสไหมอเมริกามีทาสไหมประเทศไทยมันก็มีประเทศไทยก็มีทาส
อเมริกาก็มีไพร่ไง อเมริกามีไพร่ไง แล้วก็ไม่มีกษัตริย์ไงก็อยู่ได้ไง
ฮะ เอ้าแล้วทำไมแล้วมีกษัตริย์ไปนับหัวใคร
ก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่พี่แล้วแก้112มันทำให้ไม่มีกษัตริย์ตรงไหน
มันหมิ่นไงมันหมิ่นไงมันไปหมิ่นกันไงเฮ้ยไอ้ทุกวันเนี่ยที่ด่ากันนี่น่ะ
เขาไม่ได้ยกเลิกนะเขาแก้112กฎหมายยังมี
เฮ้ย ถ้ามีคนอื่นเขาไปด่าครอบครัวพวกคุณเนี่ย
ก็มีกฎหมายหมิ่นประมาทไง
เฮ้ย นั่นไงมันก็เหมือนกันนะ
อ่ะ แล้วกฎหมาย112เนี่ยก็บอกแล้วไงว่าไม่เลิกแก้ยังมีอยู่แต่เอามากลั่นแกล้งเอาเด็กเข้าคุกเขาไปด่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เข้าใจไหม
เฮ้ย ไม่ แล้วไอ้ด่ารัฐบาลนั่นมึงด่าไปเลย
มันด่าไปเลยอะไรเด็กเข้าคุกอยู่เนี่ยเด็กเข้าคุกอยู่
ด่าไปเลย
เด็กเข้าคุกอยู่เพราะว่าไปด่ารัฐบาล
เอาแล้วที่ไปเผาไปเผาน่ะ
นั่นมันคนละคดีแล้วพี่ อันนั้นคนละคดี
ไอ้ที่ไปเดินไปเผากันสาเซนั่นน่ะ
เผานั่นน่ะเขาเป็นข้อหาเผาทรัพย์ไม่ใช่
ไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์ มีไหม
มั่ว
ไม่มั่วหรอกไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วไม่มีมั่ว
เช็คข่าวด้วย คดีเผาเป็นคดีเผาทรัพย์ไม่ใช่คดี112
ไปดูข่าวท็อปนิวนะ